นี่หนูปิ่นมาจากโรงเรียนแล้ว ขายอะไรด้วยนี่ ฮะ
แซนด์วิช
แซนด์วิชหมดไหมแม่ขายหมดไหม
นี่อ่ะ
ถอดถอดแมสก่อน
อ่ะนี่จับนี้ด้วย
ถอดแมสแล้ว
ช่วยอุดหนุนหน่อยนะคะอย่างนี้อ่ะนี่
เออนี่บอกโอ้แซนด์วิชแม่ไปขายใช่ไหม
อ่านี่ช่วยอุดหนุนหน่อยไหมคะอันนี้นี่อ่ะปินจับด้วยนะ
อืม
แล้วมาจากโรงเรียนทำยังไงอีกอะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ เออ
ยังไม่สวัสดีเลย
หวัดดีปู่หวัดดีย่าก่อน
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
สวยๆเลย
ถอดแมสก่อนให้สวย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีใคร
คุณปู่คุณย่า
อืม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีใครล่ะ
สวัสดีค่ะ
เออ ให้พูดเลย แล้วแม่ขายหมดได้ได้กี่ร้อยวันนี้ ฮะ
ไม่รู้อะ
เออ อ่ะมาแบ่งปูกินด้วยมา ไอ้ ไอ้ตัวเล็ก ฮะ อันนี้เมื่อไหร่โต หืม ตุ๊กแก ไอ้แปะยิ้มไอ้แปะยิ้ม ไอ้แปะยิ้ม มาปูกินด้วย พาหน่อย
อืมอ่ะ ถ่ายคลิปเหมือนกัน
นะ
ถ่ายให้เสร็จก่อน
พาแล้ว
รีบมาทำกันบ้าน
ไป ไปก่อน
อ้าว
พาหน่อย
เก็บก่อนนี่ก่อน อ่ะ เออนี่ก่อน
อืม
พาเลย
ทางตรงนี้
เออพาตรงนี้แหละ ฮึบพาแบ่งปูหน่อย ไม่แบ่งมีเรื่อง เออเออ เก่ง ขอบคุณค่ะ ไปแล้ว นี่ ต้องแบ่งปูไม่แบ่งปู
อืมเดี๋ยว
ไล่ออก จากกองมรดกเลยไปแล้วไปรับลุง